ครับสวัสดีครับผมตาทอนนะครับวันนี้มากับมีดพกใบตายนะครับของบักนะครับผมฟูแทงนะครับผมด้ามไม้มีเป็นน็อตยึดสามตัวนะครับน็อตยึดลูกดาวก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้มีเจ้าของนะครับก็พอดีได้มาแล้วมันมีรอยขนแมวก็เลยเอามาขัดเงาให้ใหม่นะครับ มันก็จะเงาขึ้นมาชักเงาขึ้นมานะครับแล้วก็เหนียนขึ้นแล้วก็ยังคงเส้นแนวของเขาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พอเราขัดเงาปุ๊บเนะี่ยมันก็จะคมขึ้นด้วยอันนี้คมกิฟเลยนะครับผมจริงๆร,รุ่นนี้ก็คมคมกิฟอยู่แล้วนะครับสวยนะครับผมราคาไม่แพงนะครับผมมันจะเป็นรอยแบบนี้นะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ยังเอาออกยังไม่เต็มที่นะครับผมก็ผมก็ว่าน่าจะเอาแค่นี้พอแล้วนะครับผมเงามันก็เงาแวบแล้วนะครับผมสะท้อนแสงแล้วนะครับเงามากมากกว่านี้มันจะเป็นกระจกแล้วนะครับอ่าแล้วก็เออปัดเนี่ยปัดตรงคมให้ด้วยนะครับใช้ตัวเครื่องปัดเงาเนี่ยปัดตรงคมให้ด้วย แล้วก็มาสะบัดกระหนังนทีหนึ่งถูกระหนังนทีหนึ่งเก็บงานนะครับโอเคมาลองตัดกันเลยครับไม่เสียเวลานะครับก็มันปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ซองไนลอนธรรมดาเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะครับจับแค่นี้เลยนะครับ ้ต้องการแบบนี้ก็สั่งได้นะครับอันนี้บริการทับให้ฟรีนะครับครับผมราคาก็คิดเท่าเดิมนะครับไม่ได้คิดค่าค่าแรงรับหรือชักเงาให้นะครับก็ดูแลให้นะครับผมโอเคทําคลิปสั้นๆพอแล้วนะครับเออเล่มอื่นๆนี่ขายหมดนะครับผมขายหมดตุกเล่มนะครับก็คอนเซ็ปคือไม่เก็บนะครับ ขายหมดถ้าอยากได้ก็ยินดีที่จะขายให้นะครับคงคิปทุกเล่มเลยนะครับผมก็อันนี้เป็นโครลัมเพียนะครับสวยนะครับของเท้นะครับอันนี้บักผลิตที่จีนนะครับบล็กเนี่หนึ่งศูนล็อกล็อกหลังนะครับด้านท้ายด้ามตัวล็อกเขานะครับมีซองหนังมาให้ด้วยอันนี้โคนะครับโคนี่ก็หายากละเออทรงแนวทันสมัยนะครับผม ดามสวยครับใบสวยนะครับผมมีโลโก้ม้าชัดเจนนะครับสวยครับอันนี้ผลิตที่จีนหมดเลยนะครับอันนี้พอลพอลฟอร์สพอลฟอร์สเนี่ยมิสเตอร์พอลเนี่ยเขาเป็นมิสเตอร์ที่เขาออกแบบพวกมีแท็กติคอลมีคอมแบทนะครับผมต่อสู้ระยะประชิดอะไรพวกนี้นะครับผมก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เขาออกแบบเอ,อมีดให้แลมโบนะครับหนังแลมโบนะครับผม อารมณ์ประมาณนี้เลยก็จะเขียนเป็นโลโก้แบบนี้นะครับแนวก็จะเป็นทันสมัยนะครับไม่เหมือนใครนะครับสวยคมกริบนะครับเห็นแบบนี้นะครับผมแข็งแรงอึดถึกอึดอึดถึกนะครับผมนะมีล่องจุดไฟด้วยนะครับรุ่นนี้ใบหนาปึกนะครับพวกนี้รุ่นพวกนี้ก็ทรงแนวทันสมัยนะครับก็ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ พอโอเยอย่างนี้นะครับผมพอแล้วก็ฟอสนะครับผมโอเคอันนี้ระบบไว้ดีสองนะอันนี้น,นี่แข็งนะครับแข็งแล้วก็หนาด้วยโอเคสนใจยังไงทักมาครับมาพร้อมซองแบบนี้นะครับซองไข่เด็กแล้วก็มีที่สอดตัวเข็มทิศกับแท่งจุดไฟอยู่นี้นะครับผมเออตัวนี้พิเศษอีกมันจะมีเป็นแท่งเหล็กแท่งเหล็กรับมีดน,นะครับผม เ,ออเปิดนี่นออเปิดนี่นะครับผมก็ออกแบบนี้แนวทันสมัยครับใครเห็นแล้วสะดุดตาชื่นชอบก็ทักมานะครับผมราคาใช้ได้อยู่นะครับราคาไม่ถูกไม่แพงจนเกินไปคุ้มค่าราคาครับพวกนี้คมคมหมดเลยนะครับผม โคลอมเบียล็อกหลังนะครับผมสวยนะครับไม้แท้นะครับโอเคบักนะครับบักรุ่นนี้ก็ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับก็ผมมีเรื่อยๆครับคมอยู่แล้วก็ไม่ต้องทําอะไรครับบักแต่เดี๋ยวถ้าเล่มไหนมาแล้วมันฝืดๆดเนี่ยผมก็จะถูกระหนังให้นะครับให้มันลื่นๆนะครับตอนเฉือนปาดอะไรพวกนี้นะครับอ่ะมาพอฟอร์ ึหจับถนัดมือดีมากนะครับผมเข้ามือมีร่องเข้าอุ้งมือพอดีนะครับนิ้วเน้วเข้าร่องหมดนะครับอันนี้ก็จะดูดดุกหนักๆเลยนะครับหนาปักเลยนะครับผมน่าจะเกือบหกมิลน,นะครับผมมีหยักที่โคนนะครับรูปม้าสวยงามนะครับผมไม่ธรรมาดานะครับตัวนี้ ราคาก็สูงอยู่นะครับโอเคถ้าใครหาอยู่ก็ทักมาได้เลยนะครับหายากนะครับผมอแต่ตรงนี้ถ้าไปโดนมันก็จะฝืดๆหน่อยนะครับอ่าโอเคอันนี้ไม่ใช่ปัญหาถ้าต้องการให้มันลื่นกว่านี้เดี๋ยวเรา จากการให้เพิ่มได้ไม่ใช่ปัญหานะครับสวยนะครับจับเป็นสองจังหวะโอเคใกลหาอยู่ก็ทักมานะครับเดี๋ยวผมก็จะลงตัวที่ f เฟซ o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  ยู u u ปอินสตาแกรมเอ x ทีสอะไรพวกนี้นะครับก็ทักไว้แล้วเดี๋ยวส่งคลิปส่งงานลูกค้าด้วยนะครับจริงๆตัวนี้นะครับที่ส่งตัวเดียวครับผมมีเจ้าของแล้วแต่ว่ามีได้เรื่อยๆครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับขัดเงาหนี้ได้นะครับบริการได้ฟรีนะครับมันจะเกือบเกือบกระจกนะครับผมแต่แต่ผมไม่ได้มีจุดประสงค์ให้เป็นกระจกนะครับให้ยังโคงเส้นไว้เหมือนเดิมนะครับคงลายที่เขาขึ้นรูปมาเนี่ยเห็นไหมก็ยังมียังมีแนวของมันอยู่ไม่ได้ขัดจนเป็นกระจกนะครับผมโอเคหยุดรูปนี้ไว้แล้วกันนะครับ สนใจยังไงเล่มไหนยังไงก็ทักมานะครับผมโอเคครับขอบคุณคากเราตรวสดีครับ